ยำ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 จำเขียวหวานแซ่บบ่ครับ เอ้ยแซ่บบ่ครับ แซ่บบ่ครับ อืมพุ่นน่ะ พูดกัดเป็นน่ะ
กัดในน้ำย่อยชัดๆ โอ้
ได้กินน่ะแซ่บบ่ แซ่บบ่ คือจันกู
ท่านคนอื่น ท่านคนอื่นๆนะ
แซ่บบ่
หวานติล่ะเฮ้ย
รสชาติเป็นจังไดลูก
เฮ็ดเป็นตาตลกติล่ะ
มันคือสั่นจังสั่นลูก รสชาติมันเป็นจังได แซ่บบ่
มันเย็นติล่ะ
มันเย็นหรือมันเปรี้ยวหรือมันส้มหรือมันหวาน คือเฮ็ดปากจังซั่น
ไม่ไหน ไม่เจ็บจะจากหัวได้
รสชาติมันแปลกจังไดมันแซ่บบ่ แซ่บบ่ออกส้มเขียวหวานน่ะแซ่บบ่ มันเป็นจังได
เอ้า
มันเป็นจังได
ดุดจุ๊บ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 
มันเป็นจังได
นี่แม่ เนี่ยหายาไปเอาหัวใจเอ้า
เอาเอาชิมเบิ่งชิมเบิ่งชิม อ้ำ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 เอาชิมเบิ่งแล้วเร็วมันเย็นบ่หรือจังได
เย็นปากแก
เอาเอากัดเอา กินอีกบ่กินอีกบ่เอาอีกบ่ เอาอีกบ่นี่แม่แกะให้เอาอีกบ่เอาเอา เอาเอา
มา นี่นี่ก่อน โอ้ยกินแล้วนี่วัดก่อนเอา
เอาเอา
กัดปากมึงติไหน
มันเป็นจังได
เอากินน้ำมัน กินน้ำกินน้ำ
น้ำซื่อๆลูกกินโลด
เป็นสัน
เป็นจังไดลูก เฮ็ดคือคอแข็งแท้
โอ้ไม่กินไม่กินเจ้ากินแล้ว เดี๋ยวก่อน พอแล้ว
บ่เอาแล้วติ
เอออิ่มแล้ว
เอาบ่ ยิ้มไป ยิ้มไปเอา เอาบ่ เอาบ่
<laughs> นายขี้หนี
อิ่ม อิ่มแล้วติ
เฮ็ดนายขี้หนีสันฮะ
ฮะอิ่มแล้วบ่
เฮ็ดนาย เฮ็ดนายขี้หนีสัน โอ้โอ้โอ้มากินมากิน
กินบ่
ก็อิ่มแล้ว
เอากินบ่ โอ้ยบ่กินเอาบ่นี่ เอาบ่ เอาบ่นี่ เอาบ่ เอาไหมเนี่ย
เอาแม่มึงยังไงมายืน
เอาหรือเปล่าเอา เอาหรือเปล่า เอาไหม เอาไหม
ไม่เอาครับ
เอาไหม
ผมอิ่มแล้วครับ นี่แหละมายุบยุบยุบเข้าไปอยู่น่ะ
อิ่มไหมเอาไหม เอาอีกไหม
ไม่ได้เตือมันกัดลิ้นอย่างที่ลิ้นตัว